สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
อำเภอไชยวานครับ อันนี้ก็เป็นบ้านดงพัฒนา
ชัยวาน ครับผม
ซึ่งติดกับเขตอำเภอวังสามหมอเรานี่แหละนะครับ
ครับ ก็ตอนนี้เราได้ผ่านมาแล้วก็มาแวะเยี่ยมเกษตรกรนะครับ ที่ใช้ปุ๋ยลิกนินไฟอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นสูตรหนึ่งบวก
ครับผมครับ ครับ
zinc copper นะครับ
ครับผมครับ
ในการใช้ตัวนี้อยู่ ซึ่งผู้พันก็ได้มาแนะนำนะครับ
ครับ ครับผม
ความประทับใจของลูกค้าส่วนนี้เป็นยังไงบ้างครับ เมื่อก่อนเข้ามาผู้พันเห็นนี่เป็นยังไง
เข้ามาที่แรกก็ใบมันจะเล็กกว่านี้นะครับเขาก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยอะไรก็เลยแนะนำปุ๋ยลินินไฟ
ครับ
นะครับเพิ่นก็เลยถามว่าต้นที่มัน
อย่างบางต้นไม่มีใบเลยต้นนะ
ไม่มีใบอ่ะนะครับ
ครับ
จะทำยังไงก็เลยบอกว่าให้ฉีดปุ๋ยลินินไฟบวก zinc copper
ครับผม
เข้าไปนะครับ มันก็เลยฟื้นขึ้นมานะ
แล้วนี่ก็เป็นเขตอีสานซึ่งดูครับ ตรงนี้เป็นหินล้วนๆเลยนะครับ ซึ่ง
ครับ
เกษตรกร ก็มีความเพียรพยายามที่จะปลูกนะครับ สิ่งที่เขาประทับใจก็คือใบมาเต็มเหมือนเดิมนะครับ
ครับครับใบมาเต็มครับ
ใบเขียวเข้มแล้วก็นี่ครับมีน้ำหนักเป็นงวงช้าง เริ่มเป็นงวงช้างนะครับ
ครับ
ซึ่งใช้ไปได้แค่ไม่กี่ชุดเองนะครับ
ครับ
ก็สภาพกลับคืนมาได้ขนาดนี้แล้วนะครับ
ครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสวนนะครับ ที่เราได้มาเยี่ยมแล้วลูกค้านะครับ
ครับ
มีความประทับใจในปุ๋ยลิกนินไฟนะครับซึ่งในเขตโซนอีสานเนี่ยจะเป็นสวนทุเรียนมือใหม่ครับ
ครับผมครับ ครับ
เทคนิคความรู้แล้วก็ประสบการณ์ก็ยังไม่เพียงพอนะครับเราก็จะมาเติมเต็มส่วนนั้นนะครับ
ครับใช่ครับ ครับ
ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าประทับใจเนาะสำหรับเกษตรกร
ครับผมครับ ครับก็ถือว่าสวยงามมากครับเนี่ยส่วนนี้นะครับเพิ่นดูแลในระดับหนึ่งนะก็ถือว่าดูแลดีสำหรับเกษตรกรมือใหม่
ครับผม ครับนะ ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็มาบวกกับทีมงานของลินินไฟให้คำปรึกษา
ครับ
อะไรเพิ่มเติมนะครับ จากต้นที่ไม่มีใบเลยก็มีนะครับ ก็มาฟื้น
ตอนนี้ก็เริ่มดูได้แล้วนะครับอีกสักหน่อยนี้ผมมองว่าสวยเลยแหละครับ
ขึ้นมานะครับ ถือว่าสวยงามมากครับ
มาเติมเต็มให้นะฮะ
ส่วนนี้นะครับ ในเขตพื้นที่วังสามหมอติดกับอำเภอไชยวานนี่นะครับ
ครับก็ถ้าใครสนใจนะครับ ที่จะใช้ปุ๋ยลิกนินไฟก็แนะนำนะครับ กับพี่โก้ก็ได้ครับสำหรับปุ๋ยลิกนินไฟนะครับ
ครับขอบคุณครับ
บอกเลยว่าคนใจจริงเท่านั้นนะครับ ถึงจะรู้ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ